สวัสดีค่ะ ตามใจแม่แป๋วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของพ่อเปิ้ลนะคะ ตอนแรกที่พ่อเปิ้ลเป็นเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนนะคะ เป็นแค่เส้นไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะทุกคน ก็ได้เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ให้กินยาอมใต้ลิ้นนะคะทุกคน ตอนนั้นก็อาการไม่หนักมาก ตอนที่แกเป็นมันก็จะแบบว่าหายใจไม่ออกนะคะทุกคน หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกต้องนอนประมาณ ไม่ห้ามนอนราบกับพื้นนะคะทุกคน นอนประมาณเอนเอนหลังแล้วก็หายใจลึกๆนะคะทุกคน เข้าโรงพยาบาลครั้งเดียวนะคะทุกคน แกไม่ชอบเข้าโรงพยาบาล และหลังจากนั้นก็ไปขอนแก่นไปตรวจ เขาก็บอกว่าเป็น ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะทุกคน แกก็ไม่ยอมไปหาหมออีกเลยนะคะทุกคน ก็ฝืนเวลาหายใจไม่ออกก็ นอนตะแคงเอนหลังแล้วก็หายใจลึกๆนะคะทุกคน ช่วงที่ ย้ายไป ขายของตลาดนัดอยู่ชลบุรีนะคะ น้องเฟิร์นตอนนั้น จะเข้าม.2 ย้ายจากโรงเรียนปิยะนครพนม ไปเข้าโรงเรียนที่ชลบุรีนะคะ พ่อเปิ้ลก็มีอาการเหมือนกันนะคะ ตอนนั้น ประมาณว่าไปขายของก็แน่นหน้าอก กินพวกกินแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยนะคะทุกคน กินแล้วมันจะแน่นหน้าอก แล้วก็หายใจไม่ออก เคยอยู่ครั้งหนึ่ง ไปขายของแล้วเขาให้กิน เพื่อนตลาดนัดนะเขาให้กิน เหล้าดองยานะคะทุกคนแค่นั้นละค่ะ พ่อเปิ้ลหายใจไม่ออก พอเก็บของเก็บอะไรเสร็จตอน3 ทุ่มก็ยังกลับไม่ได้นะคะทุกคนแกหายใจไม่ออกต้องนอนเขากลับกันหมดก็ยังไม่ได้กลับนะคะทุกคน ช่วงนั้นแกก็ เป็นไม่บ่อยมาก แต่ก็นานๆเป็นทีแม่แป๋วก็พยายามแบบว่า ถ้าแกนอนหลับ บางทีก็จับจมูกดูแกนะคะ ว่าแกยังหายใจไหมนะคะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคน และหลังจากนั้นพอ เรากลับมาอยู่ นครพนม น้องเฟิร์นจะเข้าม.4 นะคะทุกคน แกก็เป็นหายๆดูเหมือนว่าแกแข็งแรง แกก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะทุกคน เวลาที่แก หายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ค่ะ อย่าทำตามนะคะทุกคนให้รีบไปหาหมอ เพราะว่า เราไม่ได้โชคดี แบบนี้ตลอดนะคะทุกคน พ่อเปิ้ลเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอนะคะทุกคน แล้วก็ อยู่มาช่วงน้องเฟิร์นเข้ามหาลัยแม่แป๋วก็ จะไปอยู่กับ พี่ฟิล์มนะคะทุกคนไปแบบว่าเราไปฝึกสอน อยู่โรงเรียนเอกชน ตอนนั้นแม่แป๋วก็ไปขายอาหารเช้านะคะ ก็ไปอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งแกก็เป็นอยู่แต่ว่าเป็นไม่เยอะนะคะทุกคน แต่พอ มีช่วงหนึ่งเราก็กลับมาอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งเนี่ยนะคะทุกคนช่วงหนึ่งเราก็กลับมาอยู่นครพนมนะคะทุกคน ก็จะมีครูมินหรือพี่ฟิล์ม อยู่ต่อก็เช่าห้องอยู่ ย้ายที่ใหม่เพราะว่าแม่แป๋วไม่ได้ขาย อาหารเช้าแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้ที่กลับมาอยู่นครพนมแกก็เป็นถี่เริ่มหายใจไม่ออกเริ่มหายใจไม่ออกแล้วทุกคน บอกให้ไปหาหมอแกก็ไม่ยอมไปหาหมอนะคะทุกคนจน น้องเฟิร์นได้บังคับให้แกไปหาหมอนะคะทุกคน พอไปหาหมอเสร็จนะคะทุกคน คุณหมอก็ให้เข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็ ให้นอนโรงพยาบาลเลยค่ะทุกคน ก็อยู่นอนอยู่ประมาณ2 คืน มีคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่า มันรอไม่ได้แล้วนะเขาต้องฉีดแบบว่า ฉีดยาเข้าไปตรงท้องนะคะทุกคน เหมือนสมัยก่อนเราฉีดยาพิษสุนัขบ้านะหน้าท้องเราอะจนช้ำเขียวช้ำหมดเลยนะคะทุกคน และหลังจากนั้นคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวไปสกลนครไปฉีดแสง เริ่มแรกก็น่าจะเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือด อย่างนี้นะคะทุกคนแล้วเขาก็ส่งตัวแบบ ด่วนตอนเช้าก็นั่งรถตู้จากนครไป สกลนครนะคะทุกคน พอไปถึงตอนนั้นโรงพยาบาลสกลนคร เพิ่งจะสร้างใหม่ๆคุณหมอก็มีไม่เยอะคนไข้ก็มีไม่เยอะนะคะทุกคน นอนได้คืนหนึ่ง พอคืนที่สองมีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะบอกว่า เรียกแม่แป๋วไปพบก็บอกว่า เป็น เขาก็มีอารมณ์ขันแต่แม่แป๋วจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะคะคุณหมอท่านนี้ ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเขาก็บอกว่า พูดหยอกกับคนไข้ด้วยนะคะทุกคนก็บอกว่าเป็นอะไรกับคนไข้เรียกแม่แป๋วไปนะคะตอนนั้น แม่แป๋วก็บอกว่าเป็นแฟนเอ้าเป็นแฟนเหรอนึกว่าเป็นลูกสาว เขาก็ไม่รู้เขาพูดจริงหรือพูดไม่จริงนะคะทุกคนแต่ว่าเขามีอารมณ์ขัน ตอนนั้นพ่อเปิ้ลไม่ได้ย้อมผมพ่อเปิ้ลตอนนั้นประมาณ47ปีตอนนี้ก็53แล้วเนาะ ก็ผ่านมาประมาณ6ปี6ปีน่าจะ5-6ปี ประมาณนี้นะคะทุกคน เขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะส่งตัวไปอุดรต่อเพราะอยู่นี่นะมันแค่แบบว่า ฉีดสีใส่เข้าไปเพราะเปิ้ลเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบ4เส้นมันไม่สามารถผ่าตัดที่สกลนครได้ตอนนั้นนะคะทุกคน แม่แป๋วก็เลยบอกว่าแม่แป๋วนั่งรถตู้ฉุกเฉินมาไม่มีรถตอนนั้นนะคะ ไม่มีรถทำยังไงคุณหมอก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมอส่งตัวไปด่วนตอนเช้าเลยเอารถตู้ คิวกลางคืนเลยคุณหมอบอกว่ามันจะรอไม่ได้นะอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความโชคดีของเรานะคะทุกคน ก็ขอบคุณคุณหมอท่านนั้นแต่ก็จำชื่อไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยพอเช้ามืดตี 4ตี 5แม่แป๋วก็มารอแล้วก็ เขาก็ส่งตัวไป อุดรนะคะทุกคน พอถึงอุดรธานีเนาะเขาก็ส่งตัวเข้า ตึกศูนย์โรคหัวใจก็เช็คตรวจเลือดรอคิว ก็มีทีมคุณหมอวรวิทย์จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะคะ เขาก็มีแบบว่าเยี่ยมเป็นเวลานะคะมีเวลาเยี่ยม รอคิวเช็คร่างกาย อยู่ได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะทุกคน แม่แป๋วเข้าไปเห็นตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่า ปลงกับชีวิตนะคะทุกคน แล้วก็คุณหมอทีมคุณหมอวรวิทย์ก็ ทำงานแบบว่าหนักมากเลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่า คุณหมอได้พักตอนไหนนะคะทุกคน เช้ามาก็ลงไปตรวจข้างล่าง ผ่าตัดจนถึงประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็ยังไม่นอนกันเลยนะคะทุกคน ก่อนที่คุณหมอจะผ่าตัด เส้นเลือดตีบหัวใจ4เส้นของพ่อเปิ้ลเนาะ คุณหมอก็จะให้ เราดูวิดีโอนะคะทุกคน ดูวิดีโอว่าต้องผ่าตัดยังไงอะไรยังไงให้คนไข้ดูนะคะทุกคนแม่แป๋วก็ไม่ได้ดูหรอกแต่ว่า พ่อเปิ้ลเล่าให้ฟัง บางคนดูแล้วกลัวนะคะทุกคน กลัวแล้วก็ขอกลับไปคิดก่อนขอกลับไป ทำใจก่อน แต่ว่า เคสของพ่อเปิ้ลเนี่ย มันจะรอไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า เส้นเลือดตีบ4เส้นนะคะทุกคน ต้องผ่าตัดเอาเส้นเลือดในกับแขนสองข้างขาสองข้างมาต่อที่หัวใจเลยนะคะทุกคน ถ้าสมมุติไม่ทำก็คือ ตายนะคะทุกคน ก็ต้องตัดสินใจทำนะคะ ไม่ทำก็ตาย ถ้าสมมติว่าทำแล้วก็มีโอกาสรอดหรือว่าอาจจะตายก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าพ่อเปิ้ลบอกว่า ถึงขนาดนี้แล้วก็ทำไปเลย มันรอไม่ได้นะคะทุกคน ในช่วงระหว่างที่นอนรอ ผ่าตัดเส้นเลือดตีบของพ่อเปิ้ลนะคะทุกคนครูมินเขาก็สอนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ สอนภาษาจีนนะคะทุกคน เขาก็ได้สอบไปสอบบรรจุ รับราชการ ตอนนั้น พ่อเปิ้ลนอนอยู่โรงพยาบาล แม่แป๋วกับครูมิน แม่แป๋วไป พาครูมินไปเป็นเพื่อน พาครูมินไปสอบทั้งวันเลยนะคะทุกคน ด้วยความโชคดีของเรา ครูมินก็สอบได้นะคะ ได้อันดับต้นๆนะคะทุกคน แล้วก็ในตอนนั้น การที่แบบว่าเป็นโรคหัวใจ ตีบ4เส้นของพ่อเปิ้ลนะคะทุกคน ด้วยความโชคดีของพ่อเปิ้ลอีกเช่นเคย ก็คือแบบว่า ไม่ต้องขอใบส่งตัวนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าตอนนั้นอะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นโรคนี้ให้เข้ารับการรักษา โรงพยาบาลไอ้ฉุกเฉินนะคะ เป็นเคสฉุกเฉิน โรงพยาบาลไหนก็ได้นะคะทุกคน ก็ขอบคุณทีมแพทย์ ทุก จังหวัดไม่ว่าจะเป็นนครพนมสกลนครแล้วก็อุดรธานี แต่ว่าของทีมแพทย์อุดรธานีนี้แบบว่า ต้องขอบคุณคุณหมอวรวิทย์นะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็จำนามสกุลไม่ได้ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าเป็นอาการแบบพ่อเปิ้ลนะคะ อย่าเลียนแบบนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ได้โชคดีเหมือนพ่อเปิ้ลนะคะทุกคน แล้วก็ โรคนี้นะคะ ออกกำลังกายหนักๆก็ไม่ได้นะคะทุกคน ไปวิ่งอะไร ออกหนักๆแรงๆไม่ได้นะคะทุกคน ต้องเดินเบาๆอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดออกวิ่งแรงไปปั่นจักรยานแรงไปหัวใจล้มเหลวนะคะทุกคน มีโอกาสน็อกได้นะคะทุกคน พอวันที่จะผ่าตัดนะคะทุกคนคุณหมอก็บอกว่า ประมาณ 4-5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่เลยค่ะให้ขึ้นมารอถ้าผ่าตัดเสร็จแล้ว ต้องให้ญาติผู้ป่วยเข้าไปดูแล้วก็ให้ คนไข้รู้สึกตัวแล้วก็ รู้ว่าเราเป็นใครให้จำเราได้และให้ญาติเห็นว่าผู้ป่วยผ่าตัดเสร็จแล้วมีสติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแม่แป๋วขึ้นไปนะคะทุกคนแบบว่า ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลห้อง ศูนย์หัวใจ แบบว่าดูแลดีมากนะคะต้องขอบคุณทีมคุณหมอแล้วก็พยาบาลด้วยนะคะทุกคน พอผ่าตัดเสร็จก็ นอนโรงพยาบาลอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าพ่อเปิ้ลนี้กำลังใจดีมากเลยนะคะทุกคน แบบว่าถ้าเราอ่อนแอมันยิ่งไม่หายนะคะทุกคนพ่อเปิ้ลนี้พยายามลุก ไปนู่นนั่นนี่ก็ประมาณ ก็เลยได้ออกเร็วนะคะทุกคนประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ออกแล้วนะคะทุกคนก็ไปอยู่กับ ครูมินสักระยะหนึ่งแล้วก็ กลับแต่ว่าคุณหมอบอกว่า พอหลังผ่าตัดเสร็จแล้วต้องได้กินยา ตลอดชีวิตนะคะทุกคน ก็คือ ช่วงแรกก็มารับยาที่อุดรก่อนนะคะทุกคนก็พบคุณหมอ คุณหมอบริวิทย์ก็บอกว่าเคสของพ่อเปิ้ลเป็นในตอนนั้นนะคะเป็นเคสแรกที่แบบว่าผ่าตัดเส้นเลือดตีบหัวใจ4เส้นได้สมบูรณ์แล้วก็สำเร็จนะคะทุกคน ก็เป็นความโชคดีของพ่อเปิ้ลนะคะทุกคน หมอก็จะนัดทุก3เดือน2เดือนหรือ3เดือนนี่แหละค่ะทุกคนและหลังจากนั้นก็ โอนมาอยู่ที่นครพนมก็มารับยาต่อที่นครพนมนะคะทุกคน3เดือน4เดือนต้องกินยาตลอดชีวิตด้วยนะคะทุกคน กินยาเช้ากับเย็นนะคะทุกคน ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงที่นอนรอผ่าตัดก็เป็นวันเกิดของพ่อเปิ้ลนะคะเดือนสิงหาคมนะคะทุกคน แล้วก็มีญาติพ่อเปิ้ลคนหนึ่งค่ะผ่าตัดก่อนตอนนั้นหัวใจตีบ4เส้นเหมือนกันค่ะแต่ว่า ต่อได้แค่2เส้นเพราะว่าแกอายุเยอะเส้นเลือดเปราะนะคะทุกคน แกหมอบอกว่าจะอยู่ได้เดือนหนึ่งแต่ว่าแกก็อยู่ได้ถึงไม่ใช่นะคะทุกคนหมอบอกว่าจะอยู่ได้ปีหนึ่งแต่ว่าแกก็อยู่ได้ประมาณ3ปีแล้วก็เสียชีวิตนะคะทุกคนแล้วก็มีน้องสาวลูกพี่ลูกน้องผ่าลิ้นหัวใจรั่วก็ผ่าตัดสำเร็จนะคะแต่ว่าออกไปแล้วก็ได้เข้ามาอีกเพราะว่าน้ำท่วมปอดนะคะทุกคนเพราะว่าเขาร่างกายไม่แข็งแรง คลอดก่อนกำหนดนะคะก็กินยาตลอดเหมือนพ่อเปิ้ลนี่แหละค่ะหลังที่กลับมาอยู่นครพนมหลังผ่าตัดเสร็จนะคะทุกคน ก็คือต้องนอนเก้าอี้แบบว่านอนเอนนะคะทุกคนจะนอนราบนอนเตียงแบบราบเหมือนคนปกติไม่ได้นะคะทุกคน เวลาพ่อเปิ้ลไอก็จะเจ็บหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็ ไปล้างแผลตลอดนะคะทุกคน ไปล้างแผลทุกกี่วันนี่แหละตอนนั้นจำไม่ได้ เป็น3 เดือนนะคะทุกคนถึงจะหายนะคะทุกคน แล้วคุณหมอก็จะให้ อุปกรณ์เป่าลมหมายถึงว่าเราท่อเป่าแบบว่าให้บำรุงหัวใจนะคะทุกคนให้หัวใจแข็งแรง เขาเรียกอะไรอะ ออกกำลังกายหัวใจประมาณนั้นนะคะทุกคน ออกกำลังกายหัวใจออกกำลังปอดประมาณนั้นนะคะทุกคนให้ปอดกับหัวใจแข็งแรงนะคะทุกคน คุณหมอก็จะบอกว่าห้ามยกของหนัก แต่ก็จะมีอาการแป๊บๆอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ให้กินยา ตามที่หมอจัดให้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน กินตลอดชีวิตเลยนะคะยา ค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตพ่อเปิ้ล ดูเหมือนแกแข็งแรงแต่ว่าแกไม่ได้แข็งแรงนะคะทุกคน เส้นเลือดหัวใจตีบ4เส้น นะคะความดันเบาหวานก็เริ่มจะมา คลิปนี้ก็จะมาเล่าคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็กดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้แม่แป๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ